สวัสดีค่ะ วันนี้สาวย่าจะพามากินตำถั่วนะคะ แล้วก็ลวกเส้นเส้นเล็กอะค่ะ แล้วก็มีไส้หมูด้วยนะจ๊ะ ไส้หมูยัดไส้ไข่ไก่ปิ้งนะคะ อบหรือหรืออบหรืออะไรก็น่าจะอบนะ เพราะเราไม่มี เราเรามีเตาอบ เออ เราไม่มีเตาปิ้ง ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ทั้ง ยี่สิบหก ท่านนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ไส้หมูล้างทำความสะอาดแบบนะคะ ดู แล้วก็ตัดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างในก็จะเป็น เอ่อ ไข่ไก่นะคะ ล้างล้างแล้วก็กลับไส้หมู กลับไส้หมูเสร็จปุ๊บตีไข่ไก่ปรุงรสแล้วก็ยัดเข้าไปเราก็มาค่ะ อืม อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ กาดอย่าตก ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองแล้วช่วงนี้ แต่ก็ไม่ได้ให้แบบวิตกจนกังวลจนเกินไปนะคะ เพียงแต่เราทำตามขั้นตอน ที่ทำยังไงที่ต้องดูแลตัวเอง ใส่แมส เจลแอลกอฮอล์ ล้างมือ ลองทำกินดูเนอะหวานไหม เห็นไหม ไข่ไก่ แต่ก็คนต้องฟันดีๆ คือแบบ เหนียวนอก นุ่มใน เพราะไส้หมูอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะ ว่ามันก็กะ ค่อนข้างเหนียว เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ผักก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะ เก็บกินผักเก่าๆไปก่อน น่าเสียดายอ่ะ เพราะยุคนี้ก็รู้ๆกันอยู่ ยุคต้องประหยัด เมื่อก่อนซื้อผักใหม่มา ผักเก่า แบบไม่ค่อยไอ้นั่นหน่อยก็ ไม่เอาละ แต่ปกติตัวเองก็เป็นคนไม่ ไม่ทิ้งผักไม่ทิ้งอาหาร เลือกกินจนกว่าจะกินไม่ได้จริงๆ ปกติเราซื้อ แต่ครั้งนี้แบบมันมีพี่เขาให้มาด้วยไง มันก็เลยเหมือน กินไม่ค่อยทัน ดู บางอันก็จนจะไม่มีใบอยู่แล้ว ไม่ใช่จน ไม่มีเลย ไม่มีใบ อันนี้เปื่อยละ อืม โห อันนี้ไม่ได้เปื่อยธรรมดา เน่าซะด้วย โอ้ โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมมันถึงเปื่อย สาวย่าคิดว่าชะอมนี่ไม่ควรจะล้างเนาะ ตอนกินถึงจะล้าง สาวย่านี่ถ้าได้ผักมาเนี่ย สาวย่าจะล้างล้าง แล้วจะปล่อยให้สะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำก็ แยกเข้าถุง แต่ผักบางอย่างสาวย่าก็คิดว่า ตอนจะกินแล้วค่อยล้างเนาะ โอ้แต่ถ้ากินแบบหมายถึงว่า กินกินหมดภายในวันสองวันก็ อาจจะล้างได้นะยังไงไม่รู้ การเรียนรู้มันไม่มีสิ้นสุดจริงๆนะ เรียนรู้จากผัก ผักนี่ก็ ผักชนิดไหนอยู่ได้นาน อยู่ได้ไม่นาน ชะพูอยู่ได้นานค่ะ หมายถึงนานกับชะอมนะคำว่านานก็ไม่ใช่นานเป็นหืม เออลูกบวชสตอ อันนี้ก็เหมือนกัน ล้างเสด็จน้ำแล้ว ถ้าเข้าตู้เย็น เปื่อย อะไรอ่ะเขาเรียกผักชีลาวอืม อืม อันนี้พูดได้เลยว่า อร่อยจริง <laughs> มือปอกสตอลำๆหน่อย มือคนเคยทุกข์คุยยาก บ่เลี้ยวบ่หยังคือเขา สตอ สตอเพื่อนให้ อืม จะว่า ทำไมเวลากัดต้องหยีตาด้วย เออ เวลากัดคือน้ำมันฟงอะค่ะ คือน้ำมันฟงอะ อืม มันก็ อืม แงะไปเห็นหลายนาทีแล้ว เดี๋ยวพี่ๆน้องๆจะเออ กินผังสมโดนโพดเหรอวะ แก้วน่ารักไหมคะ โอเคนะคะ คลิปนี้สาวย่าลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สู้ๆนะคะทุกคนการ์ดอย่าตกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสาวย่าก็จะกินหลังกล้องนะคะ ดูแล take care ตัวเอง ดูแลสุขภาพสู้ๆค่ะ การ์ดอย่าตก โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะคะ ว่าสาวย่าจะพากินอะไร อย่าลืม ดูกันด้วยนะจ๊ะ ผ่านไปค่ะ หน้าดำ หน้าดำแล้วความอ้วนให้ผ่านไปนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ